แม่นห้วยบ่แม่นจ้า
บอสโมแมนนะครับนี่เสียป๋าช่วยโอ้เป็นข่าวที่
ปลาช่วยปลาช่วย
โอ้ยไอ้แหลมบ่เสียง่ายดอก
สะเทื อนใจแห้ง ยายแหลมอยู่ยงคงป๋าช่วยนี่บนหนาเลยเด้นะครับ น่าจะเอาป๋าอื่นไปก่อน เนาะคุณนางอยู่ทั้งในพุ่นเนาะ
เออใช่ละ
ผู้เพิ่นบ่ใครบ่
เอา ผู้เพื่อนพูดละ
ผู้เพิ่นบ่ใครออกหน้าออกตา
<laughs> นะครับผม ครับผู้ใดอยากซื้อบัตรซื้อตั๋วครับ149
ไปทั้งไหน
บาทครับพี่น้องบอสโจแล้วไปใส่เหรอเอามาหมิ่นหน่อยนะ
เอาไปจุดโคม
ใช่ล่ะ
เดี๋ยวเอานี่ไป นี่ก่อนเด้อ
ไปใช่ล่ะ
เอาน้ำบอสัน
พี่น้องครับนี่คือยายแหลมครับ
นี่น้ำซาไข่มุกพี่น้อง
ยายแหลมนี่ผมเบิ่งยายแหลมตั้งแต่อายุตอนนั้นประมาณ
จะเป็นหมาอยู่
1 ขวบ
ตอนนี้ยอด 8,000 กว่าแล้วครับ
โอ้จะเป็นหมาวันนี้ไหมว่าซะเอา หมาอันนั้นหมา
เด็กน้อย
ยายแหลม
ก็เป็นเล็กน้อย
เขาเอิ้นเขา
เป็นเด็กน้อยตั้งแต่ยาย
ยังอยู่ดีไม่แห้ง
แหลมอยู่อันสมัยยายแหลมไป อันปีนบักพร้าวรับจ้างคุณ
โอ้เป็นหมาอ่อนน้อยตัวนั้นเนาะ
แต่ เข้านางอยู่ท้ายรถจักรยาน
<laughs> สุดแดงๆบ่
เสียกูข้อหยมยุ่งสิ
อันนี้ <laughs> บ่แม่นอันนั้นมันอันนี้นี่พอแหลมแล้วรูปรอเด้
เพิ่นนั่นเป็นหมา
มือแรงนี่ครับก็คือเป็นคอนมีแอนอรดีมีหลายคนครับศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเกือบทุกคนปักให้ไหมนะลูกพี่มันบ่ขึ้นได้เขาจิบ่เขา
นี่กำลังหาอยู่หั่น
พี่น้องหาพันคนครับผมขำแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ทักทายกันครับผมกำลังสิปูศาสตร์รอในไลฟ์แล้วเจ้าประสานเห็นบ่
น่า
7,000 กว่าคนแล้วนะครับ ตอนนี้นี่ผมอยู่กับ
ผู้ใดเหมาบัตรนะครับผู้ใดเหมาบัตรให้ราคาบัตรละ100ครับ10 บัตรขึ้นไป
พิมพ์ไหมนะครับผมสิปักให้เขา
พิมพ์ไปอยู่เลยคือบ่เห็น
มันคือบ่ขึ้น
นั่นเห็นบ่เนี่ยนาย
ใส่หลักขึ้นบ่
ซื้อบัตรจองตั๋วแล้วก็
มนินทร์
ใส่นายโยมานิน
นี่มันก็ขึ้นอยู่ดีแต่ว่าของตัวมันอาจจะช้าจะหน่อย
โอนเงินมาแล้วก็ส่งสลิปเข้ามา สาวน้อยเพชรบ้านแพง
บาท
เดี๋ยวให้แล้วก็ให้ซ่องดวงฮี่คุยไปเรื่อยๆนะครับ
ส่งสลิปมาทาง
ครับ
ขอมื้อนี้ขอแรงจากน้องไส้ลานะครับซึ่ง
ปู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้ครับ
ตอนนี้เพิ่งกำลัง
ถือว่าหักแพงกันมาโดยหัวใจจริงเมืองแย่งตั้งแต่ช่องเป็นโควิดหมดนี้บ่ได้
เพิ่นสิได้ส่งลิงก์ให้ครับ
แมน
รังเกียจทักหาให้กำลังใจข้าวตัวละผู้ใดว่าจะได้ก็ตามแต่เฮาด้วยความหักแพงมาฮู้ตัวตนของช่องครับพี่น้องครับฮู้ว่าน้องคือเขาเป็นคนแบบนี้
ครับ
คือตรงตามจริงนี่เขาบ่มีอย่างนี้ช่องนี่เป็นคนน่ารักนิสัยดี
แมนเงินกับบ่มีน้ำ
ครับแม่นครับ
ครับแมนบ่มีหยังเลยมันคือบ่ขึ้นครับพี่เจ้าส่งมาให้ข่อยนะส่งมาในข้อความเลย
โอ้
เดี๋ยวก่อนจะโพส ไอ้ปักหมุดนี่เบิ่งครับพี่น้องนี่คือผู้สาวบ่มีบ่ครับผู้สาวไม่ต่อยไหวแล้ว
มี เดี๋ยวแอนเลยดีกำลังมา
แอนอรดีมาแล้วพุ่นน่ะข้างหลังพุ่นน่ะ
มาพอดีเลยครับอยู่ข้างหลังครับ
ดีเด็กขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มาแล้ว ปักหมุด เอาละบักครับผมบัดนี้เรียบร้อยปักบ่บุล่ะมันปักบ่ให้บ่ล่ะบัดนี้
เอาแล้วเนี่ยปักหมุดให้บ่เนี่ย เอานางรำออกมา มาเลยครับมาเลยครับนางรำเข้ามาครับ
มันคือบ่ขึ้นเฮ้ยพี่น้อง
ปักไป
ปักแล้วมันคือบ่ขึ้น มันขึ้นบ่ครับ ขึ้นบ่ไอ้
เดี๋ยว
ปักหมุด สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ
ซื้อบัตรแล้วแต่ลืมชื่อกลุ่ม
ผมปักหมุดให้แล้วนะแต่ทำไมมันไม่ขึ้น นะครับ
ก็เข้าไปเบิ่งลิงก์เก่า
ขึ้นอยู่
โอ้โทรศัพท์มันซ่า
ที่ทางแอดมินได้ส่งให้เลยครับ
ใครที่จะซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับราคา 149 บาทนะครับ
149 บาทหรือซื้อ10 บาทขึ้นไปนะครับ
ผมปักหมุดให้เรียบร้อยนะครับผมไปซื้อบัตรที่นี่ได้เลยนะครับ
149 บาทเบิ่งได้สองมื้อครับผม แล้วก็เบิ่งย้อนหลังได้ตลอดชีวิตครับ
149 บาท
หรือทักมาเฟซนี่ครับนี่
นะครับด่วนเลยนะครับตอนนี้จะไลฟ์แล้วนะครับผมนะครับ
ทักเฟซหนุ่มโจสาวน้อยเพชรแพงนะครับ
ทักเพจหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง149 บาทนะครับเด้อ
รับชม2 วัน 2 คืน
นะครับเอา119นี่2ขึ้นเลยบ่โอ้ 2มือ 2 ขึ้นตกวันละ70กว่าบาทนะครับได้ดูหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่แอนอรดีไปจ้ะล่ะ
2 มื้อ 2 คืนเลยครับตกมือละ 70 กว่าบาท อยู่นี่เพิ่
เพิ่นให้เพิ่น
นไปใช้ชุด
ไปใส่ชุดซะครับพี่น้อง
ครับอันนี้แหลมอ่อนไร
นะครับ นี่แหละครับหลายคนหลายท่าน
และมรสา
เนาะครับเนาะ
แหลมอรสา
ผมปักหมุดให้แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเตรียมทีมงานเตรียมไลฟ์แล้วนะครับผมอยู่ที่บ้านพักของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอำเภอโกสุมพิสัย
เอาน้ำให้ต้อง
นะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับผมพี่น้องครับ149 บาทนี่เพิ่นบอกว่าเบิ้งได้2 มือ
ครับศิลปินเวียงนฤมลเต๋าผู้ศิลป์ลำเพื่อนวงศกร
นะครับ ครับผม
ผู้ใดล่ะจะมีโคตีใช่ไหมลุง
ตีชัยนรงค์ นะครับและกาศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเกือบทุกคนทุกท่านนะครับพี่น้องครับขึ้นแล้วครับเขา
ที่ว่า
ตอนนี้ในกลุ่ม7,900แล้ว
7,900เลยนะครับนี่ในกลุ่มให้เบิ้งกลุ่มเนี่ยนี่คือกลุ่มปิดเอาบ่
เหลืออีก บ่สันกลุ่มเขาเจ้าบ่เขาผิดว่าได้ เดี๋ยวเขาเจ้าที่กันนั้นร่วมต้องแมนต้องให้เสียเงินก่อน
โอ้เขาจะไปเขาม่วนบ่ โอ้นะครับ
ว่าเราแอดไม่ยังไปตรวจสอบ
เอา 149 บาทครับด่วนเลยครับพี่น้องตอนนี้เวลา 49 นาฬิกานะครับ
บัตร 149 บาทครับ
149 บาทพี่น้องได้เบิ้ง 2มือ
โอนส่งสลิปไปทางแฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยครับ
นะครับในการชมหมอลำชมที่บ้านไม่ต้องออกเดินทางไปไหน
แมนครับ
นะครับได้เบิ้งศิลปินที่เฮามักหลายๆคนผู้ใดซื้อแล้วขอบพระคุณหลายๆนะครับ
ซื้อแล้วเพิ่นว่า ครับนี่หรือทักมาที่เฟซเอาง่ายๆเลยนี่ผู้ใดเล่นเฟซนี่ออกไปนี่
นะครับนี่เอาง่ายๆก็คือ ทักมานี่ครับผมหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
น้มโจก็ส่งลิงก์ให้
ผู้ใดเหมาก็คือ20 บาทขึ้นไปราคา
10 บาทขึ้นไปตอนนี้
10 บาทขึ้นไปบัตรละ100นะครับเอาไปแจกจ่ายให้หมู่ให้พวกเขามาเบิ่งได้ 10 บาทก็คือ 1,000คนที่ผมมีกำลังทรัพย์ซื้อไปแจก
คนที่บ่มีกำลังทรัพย์ แมนครับ
FC ผมก็ซื้อไปแจกหลายแล้ว
โอ้ต้องอย่างนี้ โอ
นะครับคอแห้งนะครับ
้
ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณเปลี่ยนจากน้ำอันนี้เป็นอมฤตได้บ่
แจ๋ว เดี๋ยวสักครู่ครับ
แต่ว่าหิวเข่าเด้ครับนี่
แจ๋ว
คนสิผ้าเบิ่งนางเอกครับนางเอกมานี่มานี่นางเอกมานี่เดินมาพูดเองงามๆเนี่ย
น้องเอ๋น้องเอ๋อ่ะน้องเอ๋มา ลูกแป๊บนึงมาน้องเอ๋รถเมย์มา
นะครับ นี่ครับพี่น้องอีกจักหน่อยนึงนี่
เดี๋ยวออก ช่องสองดูเฮคนดูเยอะ
นะครับผมสักหน่อยนึงนี่พี่น้องสิได้เบิ่งความอลังการ
นางเอกสาวหมอลำเพื่อนครับนางเอกสาวหมอลำเพื่อน
อันนี้นางเอกสาวหมอลำเพื่อนป๊าดว่าเป็นดาราไหม
ครับน้องเอ๋พลอยมณีครับยับไปอีกแล้วยับไปใกล้อีกลูกยับไปอีกนิด
อ๋อนี่น้องเอ๋ใช่ไหมฮะ โอ้ยว่าน้องเอ๋แล้วเป็นเอื้อยกว่าอีก
ครับ
เจ้าเป็นเอื้อยกว่ามันบ่
น้องเอ๋พลอยมณ
แล้วก็น้องรถถังฝั่งทน
ี รถเมย์
เอารถเมล์นะฮะ อ๋อนะครับผม
ครับสาวหมอลำเพื่อนพี่น้อง
อ๋อครับ
จังเสียซื้อบัตรจองตั๋วเข้าไปขอแรงศรัทธา
ซื้อบัตรจองตั๋วครับพี่น้อง149 บาทเด้อครับเด้อพี่น้องครับ
น้องปันปันมาบัดนี้ปันปันมาลูกมา
เดี๋ยวเบิ้งผมพร้อม หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นผม คราวที่แล้วนี่อาจ
ฝ้ายนิรบุญมานี่
นี่ครับนี่
ครับ
เบิ้งครับพี่น้องความอลังการ
ครับอันนี้ปลอดโควิดแล้วด้วยครับยุ่งมันนี้ปลอดโควิดนะครับ
โอ้มือนี้เฮาทั้งแสดงทั้งโศกเศร้าไปนำเด้นี่
ฝ่ายนั้นหรือบน
เนาะครับเนาะ
ครับขอแสดงความเสียใจบ่คิดว่าป๋าช่วยนะครับผู้จัดหมอลำอันนี้โอ้ให้ไปหลายเที่ยแล้วล่ะ นะครับอันนี้ขอให้กันไปมันเจ็บอยู่ในหัวใจอยู่แต่ว่า
ครับ
ขอให้การแสดงผ่านไปก่อน
ครับ
นะครับ
ครับกัดขอให้ดวงวิญญาณของป๋าช่วยสู่สัมปรายภพเบื้องหน้า
ครับ
นะครับผมสู่สุคติเป็นที่หมาย
สร้างเปลี่ยนเนาะ
เนาะครับเนาะผู้ใดเป็น FC ผมอยากเห็นผม ร้องเพลงมือแรงเขามาเบิงครับ อีกชั่วโมงหนึ่งครับพี่น้อง อีกชั่วโมงหนึ่งนะครับ
แมนครับ
ผมมาดันให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อขอแรงเชียร์แรงใจเป็นกำลังทรัพย์กำลังกาย100มันบ่ได้แพงไปดอกครับ
แมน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 
ในการเบิงศิลปะวัฒนธรรมอีสาน ในการเบิงศิลปะของความเป็นอีสานของหมอลำตอนนี้ คนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดที่ยังไม่มีเงินเยียวยาก็คือในวงของศิลปินนะครับ หมอลำหลายคนหลายวงก็ออกมาดิ้นรนจัดสร้างกลุ่มปิดแน่ให้พี่น้อง ได้สนับสนุนนะครับ เพราะฉะนั้นผมกะมาร่วมกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาให้กำลังใจนี่ครับพอลงพอแหลมนะครับ
บ่มาบ่ได้บอกเลยว่าซ่องว่าซ่องยากยากปานไหนพ่อผู้นุ่มโจชนะคือน้องต้องมาครับรับปาก
แมน
รอเด้อครับ เดี๋ยวแอดมินกำลังทำงาน
โดยบ่แบบว่า
ครับ
ครับเพราะว่า
บ่ได้แบบ
กะ
ช่วงนี้คนน่าสิ
ว่ายากบ่แม่นสั้นแล้วคือต้องมา
พี่โจตอบแชทหน่อยเขาทักมาเยอะแล้ว
ซื้อบัตรเข้ากลุ่มหลายคนครับ
นี่ครับนี่ผมกำลังส่งให้
เพิ่นกำลังตอบแชทนี่ครับ
หรือว่าคันอยากรวดเร็ว
นี่ครับนี่จังคุณ
ขอบคุณนะครับ
ก็ส่งมาทาง
ลาตรี
เด้อนี่
แชตของเฟซหนุ่มโจ
นี่ครับสู้น้องโจก็ส่งลิงก์ให้
ที่เบิ่ง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับนี่
สดๆอยู่แล้วก็ซื้อบัตรนี่เห็นบ่ครับโอนมานี่ผมสิบอกพี่น้อง149
ได้เลยครับ
บาทครับ
น้องโจก็ส่งลิงก์ให้
ส่งลิงก์ให้แล้วก็เข้ากลุ่ม
แล้วก็กดเข้ากลุ่มมา
นะครับสุรจนาสิริพาลิตยูใสวัฒนยูสารคามนะครับผมทักมาด้วยครับเด้อนะครับซื้อบัตรในราคา149 บาทไปชมผมคืนนี้ ผมก็จะเล่นกับศิลปินดังๆหลายๆคนถึงผมไม่ค่อยดังเท่าไหร่ผมดังปึงนะครับนะครับกสิเล่นก็เพื่อนกสิเล่นก็พอแหลมเดี๋ยวเล่นก็ย่ายเจือนเดี๋ยวร้องเพลงก็ถือว่า
เอา
เป็นดนแล้วที่ผมไม่ได้ร้องเพลงนะครับพี่น้องทุกท่านที่รับชมอยู่หลังจากที่ผมไปช่วยสังคมมากกับบ่เคยได้ไปขึ้นเวทีใสเลย นอกจาก
นี่เที่ยวเรียกเล่นบ่นี่
แมนๆครับเธอแรกเพราะว่าเขาไม่ให้ขึ้นนะครับก็ยันโควิด <laughs> แก้วนะครับผม อยากเบิ่งแต่บ่มีเงินว่าสั่นอ้าวบ่เป็นหยังครับผมเดี๋ยวมันสิมี FC ผู้ใดที่ซื้อฟรีก็บอกกันมา
กับเหมานี่แหละครับ10 บาทก็คือเหมาให้คนบ่มีคนที่บ่มีกำลังซื้อ
10 นะครับ 149 บาทนะครับผมตอนนี้คน
นี่น้องโจกำลังหลังหลายๆนะครับทักมาหลาย
กำลังนี่มาเรื่อยๆครับพี่น้องที่เบิ่งไลฟ์สดผมตอนนี้ก็เริ่มเด้งมาเรื่อยๆแล้วนะครับ
มาเรื่อยๆครับนี่เห็นไหม น้องโจก็ส่งลิงก์ให้ครับ
นะครับ
ถ้าบ่มีลิงก์นี่คือมึงบ่ได้ต้องสำหรับคนที่เสีย